หลังจากที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้เข้ามาบริหารประเทศเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2557 จนถึงวันนี้นะครับนับเป็นเวลา 1 ปี 6 เดือน ท่ามกลางสถานการณ์บ้านเมือง สภาพเศรษฐกิจและสังคมที่ยังไม่ปกติ จึงเป็นที่จับตามองของสังคมครับว่าจะบริหารบ้านเมืองให้เดินทางต่อไปในทิศทางใด เพื่อเป็นการสะท้อนความคิดเห็นของประชาชน ได้มีส่วนร่วมทางการเมือง และเป็นฐานข้อมูลให้กับผู้เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะรัฐบาลที่จะมาบริหารประเทศได้ตรงตามความต้องการของประชาชนสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตครับจึงสำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศจำนวน 5,476 คน เมื่อให้ประชาชนให้คะแนนการทำงานของรัฐบาลนะครับในรอบ 1 ปี 6 เดือน อันดับ 1 ครับความตั้งใจทำงาน 7.90 คะแนน อันดับ 2 ความจริงใจของรัฐบาล 7.20 คะแนน อันดับ 3 ความตั้งใจของคณะรัฐมนตรีทั้งชุด 7.11 คะแนนครับเมื่อให้ประชาชนให้คะแนนผลงานของรัฐบาลแต่ละกระทรวงนะครับ อันดับ 1 ครับกระทรวงกลาโหม 7.99 คะแนน อันดับ 2 กระทรวงวัฒนธรรม 6.96 คะแนน อันดับ 3 กระทรวงมหาดไทยครับ 6.95 คะแนน และเมื่อถามถึงผลงานยอดเยี่ยมของรัฐบาลที่ประชาชนพอใจมากที่สุดนะครับร้อยละ 73.35 การรักษาความสงบของบ้านเมืองร้อยละ 70.95 ครับ การปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันร้อยละ 68.66 การปกป้องเชิดชูสถาบัน ท้ายที่สุดครับ เมื่อถามถึงผลงานยอดแย่ของรัฐบาลที่ต้องเร่งแก้ไขมากที่สุดร้อยละ 81.41 เลยทีเดียวนะครับ ให้การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจครับร้อยละ 79.04 ครับ การแก้ปัญหาการเกษตร และร้อยละ 75.63 การแก้ปัญหาปากท้องและความเป็นอยู่ของประชาชนครับ
มาได้ดูในส่วนของนิด้าโพลกันบ้างนะคะ เพราะว่านิด้าโพลเขาก็มีการสำรวจเรื่องของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.วางแผนจะมีการสืบทอดอำนาจหรือไม่ค่ะ จากประชาชนจำนวน 1,250 หน่วยตัวอย่าง เกี่ยวกับความเชื่อมั่นและความกังวลต่อกระแสข่าวการสืบทอดอำนาจของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.เมื่อถามถึงนะคะความคิดเห็นต่อกระแสข่าวที่ว่าคสช.วางแผนจะอยู่ในอำนาจต่อหลังการเลือกตั้งปี 2560 ร้อยละ 14.72 ระบุว่ามีความเชื่อมากต่อกระแสข่าว ร้อยละ 17.20 ระบุว่าค่อนข้างเชื่อ และร้อยละ 17.76 ระบุว่าไม่ค่อยเชื่อค่ะ ด้านความกังวลต่อกระแสข่าวที่ว่าคสช.วางแผนจะอยู่ในอำนาจต่อหลังการเลือกตั้งปี 2560 ร้อยละ 8.56 ระบุว่ามีความกังวลมาก ร้อยละ 12.48 ระบุว่าค่อนข้างกังวล ร้อยละ 17.86 ระบุว่าไม่ค่อยกังวลค่ะ และท้ายที่สุดนะคะ เมื่อถามถึงความเชื่อมั่นที่มีต่อการเลือกตั้งของประเทศไทยว่าจะเกิดขึ้นในปี 2560 ตามรถแมพของคสช. ร้อยละ 24.4 ระบุว่ามีความเชื่อมั่นมากค่ะ ร้อยละ 26.24 ระบุว่าค่อนข้างมีความเชื่อมั่น ร้อยละ 20.56 ระบุว่าไม่ค่อยจะมีความเชื่อมั่นค่ะ